ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมฮอนสาธิตวิทยุนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวก่อนส่งมอบลูกค้านะครับผม ยี่ห้อ SONTRONICS นะครับผม รุ่น PodCast Pro นะครับผม ตอนนี้เป็นไมโครโฟน dynamic นะครับ Podcast and Broadcast นะครับผม ไว้ stream เกมนะครับ แล้วก็ไลฟ์สด Facebook นะครับผม ตัวนี้พูดคุยทางพวกไลฟ์อะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ ไอเป็นไมค์ประเภท Broadcast นะครับ Podcast แล้วก็ผลิตจากประเทศอังกฤษนะครับผม ตอนนี้รับประกันนะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับผม ทางยี่ห้อ SONTRONICS นะครับผม ผลิตออกมาเจ็ดสีนะครับผม ตัวนี้ วันนี้ผมก็เอาสีน้ำเงินมานะครับผม ตัวนี้แปลงด้วย เจ้ากัปตันอเมริกานะครับผม นี่ครับ ทางร้านมีเจ็ดสีนะครับผม อยากฟังเสียงเข้ามาได้ที่ร้านนะครับผม ครับ เป็นไงบ้างครับ ตัวนี้เสียงดีแน่นอนครับผม เข้ามาชมได้ที่ร้านนะครับผม สัมผัสเสียงได้หมดเลยนะครับ ครับ วันนี้ ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสาธิตสุราษฎร์ Channel ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ